KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
อย่าบอกนะคะข้างๆก็รถประมูลอ่ะ
เออประมูลมาเหมือนกัน อ่ะบอสคุยกับมันเลยไปมานี่
ครับ
เราพร้อมยังเนี่ยเราพร้อมยัง ไปครับ
อะไรนะครับ
พร้อมเข้าแกงยังครับ
ก็ ถ้าถามว่าพอไหมผมเล่น AirDrop ได้ประมาณ สามลูกอะครับสามลูกต่อวัน
ลูกไหนบ้างครับ
ก็6 โมง4 ทุ่มแล้วก็ตี 2ครับ
อ๋ออย่างนั้น คือชัวร์ๆ คือสองลูกถูกไหมสองลูกถึงสามลูก
ใช่ครับใช่ ใช่ครับชัวร์ๆ2 ถึง 3ลูกครับ
ไอ้ดอกเรามีลูกไหนบ้างวะบ่ายสาม
อืม
บ่ายสาม
ไม้ก็มีไม้กำแล้วก็มีดใช่ถูกไหม
สามทุ่ม เที่ยงคืน
ไม้ปอกแป๊กครับ
อืมไม้กำมัน มึงได้ตอน6 โมงเหรอไป6 โมงเย็นนะ
ผมเลิกงาน5 โมงอ่ะ
ก็คือถึงบ้าน6 โมง
ใช่ใช่ถ้ารถไม่ติดก็ถึง6 โมง
อ่าก็คือตามเวลา peak time แหละ
airdrop มี2 ทุ่ม
ไอ้ดอกมีสามทุ่มเที่ยงคืนตีสองใช่
เที่ยงคืนตีสอง ตีสองนะไหวไหม
อ๋อ เท่าไหร่นะครับ สามทุ่มเที่ยงคืนตีสอง
ตีสอง
ใช่จบตีสอง
อ๋อ
จบอะตีสอง
ได้ครับได้อันนี้ได้ ถ้าสตาร์ทสามทุ่มเที่ยงคืนตีสอง
ก็
ส่งเงินแก๊งอะบอส
เออส่งเงินแก๊งอะส่งเงินแก๊งก็ อ่ะสมมติว่าส่ง200,000อะไหวไหม200,000
ประมาณ200,000อยู่ในราวนี้
สองแสน สองแสนตอนถ้ายังเป็นแบบ
ต่อวัน
week นี้ครับยังไม่รู้แต่ถ้าประมาณแบบ150,000อะไรพวกเนี้ยได้ครับ
แล้วบวกของอีกหน่อยอะได้ปะทางนั้นอะ
มันก็แล้วแต่ว่าแบบ สั่งของอะไรมา
ไม่มึงส่งไม่ไหวเหรอ200,000อะ
อ่า มันถามว่ามันไหวไหมมันก็ไหวลุงแต่ว่ามันจะนอนน้อยไง
ปกติมึงก็นอนน้อยอยู่แล้วครับไอ้เหี้ยกูเห็นมึงนอนอะ
เอาเหรอ
มึงก็มาเช้านู่นนี่นั่นอะ
โอเคสองแสนสองแสนมันไหวครับมันไหว ผมแค่ช่วงนี้ผมเพิ่มเวลานอนเฉย
ปกตินอนกี่ชั่วโมงครับปกติ
ไอ้เหี้ย
ๆปกตินอน4 ชั่วโมงครึ่งครับ
อ๋อตื่นเช้าไปทำงานเสาร์อาทิตย์รันยาว
ใช่ใช่
กูเห็นแต่ร่าง
ไปทำงานวันเสาร์ด้วยลุง
อ๋อ
ก็เอาเท่าตัวเองไหวก็ได้เดี๋ยวค่อย ก็เรื่องเก่าๆที่มันผ่านมาก็หวังว่าจะไม่มีแล้วเนาะ เข้าใจที่ผมสื่อไหมลุงเข้าใจไหม
ไป
ครับ
เรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยที่มันผ่านมา
เอางี้คือสิ่งที่เคยทำอ่ะ
เรื่อง
ถ้าเข้ามาแล้วมันทำไม่ได้
หรือว่าก็ปล่อยมันปล่อยผ่านมันอย่าไปอะไรเงี้ย
ใช่ปล่อยผ่านไปเลย
อ๋อช่วงนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
นั่นแหละ
ทำงานอย่างเดียว
ก็ดีแล้วไม่ทำก็ดีแล้วแต่ก็
อืม
หลังจากนี้ก็ไม่ทำเลยก็ดีเลยก็จะดีอ่ะ ไม่ใช่ก็จะดีดิต้องทำอ่ะเฮียกูว่ามัน มันดูไม่ดีจริงๆไปอันนี้ถ้าพูดกันตรงๆนะถ้าพี่กับน้องเลยอ่ะคือกูก็ไม่อยากให้มึงทำอะไรแบบนั้นแล้วคือถ้ามึงไม่พอใจที่อะไรมึงมาคุยกับพวกกูนี่พวกกูก็อยู่กันตลอด อะไรอย่างนี้
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอ่ะเรื่องยังเรื่องอะไรก็ตามอ่ะเรื่องที่เราเคยทำอ่ะถ้าพูดตรงๆเรื่องโดนนั่นโดนนี่อะไรเงี้ย
ใช่ หรือเรื่องที่ผ่านมามันมีใครไปขุดเล่าเรื่องมึงเนี้ยมึงก็ไม่ต้องไปสวน
เออ ก็ อย่าไปอะไรแล้วก็อย่าไปทำก็พอโอเคไหมเพราะว่า แก๊งใหม่แล้วอ่ะ
ภาพลักษณ์ ใช่
ใช่ภาพลักษณ์หลายๆเรื่องแล้ว
อ๋อสบายครับสบายเรื่องนี้ผมสบายมาก
ใช่ มันก็อาจจะมีบ้างแหละถ้าสมมติเราเข้ามาแก๊งนี้มันจะมีคนขุดเรื่องเก่าอะไรเงี้ยก็อย่าไปคิดถึง แล้วก็ไม่ต้องทำมันให้เขารู้แค่นั้น ถ้าทำได้ก็โอเค
ถูกถูกเหมือนมึงมาที่นี่มึงก็เกิดใหม่อีกร่างอ่ะมันไม่ใช่เวอร์ชันนั้นแล้วอ่ะ
สมมติว่าที่นั่นปลดใบอ่ะแบบ ปลดอ่ะจะกลับไหม
ไม่ ไม่มีปลดครับไม่มีปลด
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีครับ
ใช่ครับ
ถ้าสมมติปลดอ่ะกลับไหม
ลงรถอ่ะ
<laughs> ไม่มีสมมุติครับอันนี้
ไม่รู้พี่ครับแบบนี้
ใช่เหรอ
อ๋อ
ไอจูมั้งไอจู
โอเคอ่ะตามนั้น
กูไปที่นู่นมาก็ <laughs> ที่นู่นคนจะพักก็เยอะนะ
เรามีเบอร์ไหม
ล่าสุดไอวายพักไปแล้ว
ใช่
มีครับพี่
คนเก่า
ครับน้องบอก
ไม่รู้พิมพ์เป็น
ไม่มีไหม
ผมอยู่
เดี๋ยวใครเอารถไปอ่ะ
แล้วมันไปไหนอ่ะไอวายอ่ะ
จู
เรื่อยๆลุงใช้ชีวิตอยู่กับแฟนหรือมั้งผมว่านะ
ขอซื้อเม็ดหนึ่ง
อืมติดแฟนแล้วเนาะ
ปั่นเม็ดหนึ่งอ่ะ
ก็ตามนั้นก็เดี๋ยว เข้าแก๊งแทนสล็อตพี่คิวโอเคไหม เดี๋ยวไปตีบัตร แก๊งแล้วรอพี่คิวมาก็สลับกับพี่คิว
พี่คิวบอกหลังไอ้ดอบอ่ะ
3 ทุ่มใช่ไหม
ใช่
อารมณ์ตียัง
เยสเข้าเลยเหรอ
ที่มาเรา
หลัง airdrop แกจะมาเล่น airdrop ก่อนเหรอ
ไม่แก ไม่อยู่มั้งแกไม่รู้ไปไหนแกบอกเดี๋ยวมาไอ้ดอบ
ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวไปสลับกับพี่คิวหลัง airdrop
เชี่ย เฟี้ยวเกินสล็อต1 ใน 20ว่ะ ขออย่างเดียวน้องอย่าให้ผิดหวัง คาดหวังคาดหวังเว้ย
เรื่องเวลานอนก็นอนว่านอนบ้างด้วยเนี่ยนอน4 ชั่วโมงเอง น้อยอยู่นะผมว่า
อืม
นอนสัก5 ชั่วโมงก็ได้มั้ง
ผมนอนตามพี่ๆครับแก๊งเก่าเขาสอนมาไอ้หลับเขาถ้าเราหลับเขาก็นำอะ
อ๋อ เออก็ดีเหมือนกัน
อืมอืมบอสเชื่อมันไม่ได้เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมันหลับแน่ ไม่ต้องห่วงหรอก <laughs> ยีนี่ขี้โม้ไอ้สัส มึงหลับครับ
มีบ้างไหมหลับในที่ทำงานเนี้ย
ไม่มีครับไม่มีผมทำงานร้อย
ก็นั่นแหละ มันเป็นเรื่องของยุคสมัยเว้ยต้องเข้าใจ
งานแก๊งอะไรพวกนี้ผมก็ฟาร์มตลอดผมเข้าก่อนเพื่อนเลยด้วยซ้ำ
ถ้าอันนี้เป็นตัวฟังไหมลุงเวลาบอกลุงบอกอะไรเนี่ยไปฟังไหมเป็นเด็กดีไหมในแก๊ง เด็กดีสำหรับลุงโฟกไหม
เด็กดีครับ
อ๋อเด็กดีเด็กดีใช่ไหม
ใช่ขนาดตอนนั้นลุงโฟกจะข้ามถนนผมจูงมือลุงโฟกข้ามถนน
ดีดีดี
โห
เพราะตอนนั้นลุงโฟกหลับตา
นั่นแหละมันเสียอย่างเดียวมันไปเรื่อยอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย มันไปเรื่อยอ่ะไอ้ไป ฟังครับฟังไม่ฟังมันก็โดนด่า ตามสไตล์ RS อยู่แล้ว
ไม่รู้จักกับไอจูเหรอ
ไม่ทันนะไม่ทันยุคไอ้จูไอ้จูออกไปก่อน
ตอนนั้นผมเคยเห็นครับแต่ฟาร์มเยอะผมเลย ไม่เข้าครับ
พิการนะ
ผมจำได้อยู่
กูว่าที่เนี่ยกูว่าถ้ามึงฟาร์มแบบนั้นนะไม่
ประมาณนั้นนะเอาข้าวหนึ่งลุงพูดเลย
ได้วะ คือถ้ามึงฟาร์มแบบที่มึงฟาร์มที่กูเจอมึงอะคือ200,000มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเว้ย ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยแล้วก็มันไม่ได้ส่ง200,000ทุกอาทิตย์อันนี้พูดกันตรงๆอะนะ มันก็อาจจะแบบเบาลงบ้างบางอาทิตย์บางอาทิตย์ต้องไปทำนั่นทำนี่ถ้ามึงฟาร์มจริงๆอะมันมีเหลือเลยแหละ แล้วก็ ส่งแก๊งได้ด้วยแบบสบายๆเลย อย่างกูเนี่ยฟาร์ม3 วันได้แล้วส่งเงินแก๊ง ที่เหลือกูก็ดันของตัวเอง อืม ถ้ามึงฟาร์มอะ
มัน ถามว่ามันชิลไหมมันก็ชิลลงสองแค่200,000เองแต่ว่าแบบ ช่วงนี้มันผมฟาร์มใช่ไหม มันก็ฟาร์มฟาร์มเรื่อยๆมันก็มีแบบแผ่วบ้างขึ้นบ้างแผ่วบ้างไง
อืม อืม
ช่วงนี้ผมก็เล่นแต่แบบ โรบล็อกอะ
เนี่ยมึงไม่ต้องห่วงอ่ะตี้เล่นเกมอื่นอ่ะไอ้เหี้ย KS มีทุกคนอ่ะข้างหลังพี่เจมส์นี่พาไปเรื่อยล่าสุดจะพาไปเล่นอะไร มดอะไรเมืองมดสักอย่างเนี่ย เนี่ยพาไปเรื่อยได้อ่ะมึงไม่ต้องห่วงอ่ะมึงไม่เหงาแน่นอนอ่ะมึงจะเล่นเกมอื่นอ่ะ ล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่ง Minecraft โปเกมอนอาทิตย์ก่อนเป็น Minecraft Survival อาทิตย์ก่อนเป็น War Z นะมีทุกอาทิตย์อะ
อืมพอกันเลยผมเพิ่งแบบล่าไททันแล้วก็ไปล่าศูนย์ต่อ
เออ
ตามมันได้ยิงคาวบอยละ
มึงแค่ชวนกันอะมันไปกันหมดอะไม่ต้องห่วงหรอกคือที่นี่มัน คือ KS มันต่างจาก RS ตรงที่ว่า เรื่องความสัมพันธ์ ข้างนอกสำคัญมากๆครับพี่
ฟอก คนที่จะเข้ามีบัตรเข้าแก๊งยังอ่ะ
ไอ้ไปอะนะ
อืม
ไปมึงยังครับ
ยังครับยัง
ไปตีเลยไปตีเลยขึ้นรถมาเลยครับลงขึ้นมา
อ่ะแล้วบอสอะบอสไม่อยู่นะ
ไม่เป็นไรเราให้ไปรับเลย
โอเค
เอ้ยแล้วมีใครชื่อเขียวไหมนะสักคน
ไม่มีอ่ะ
ไปตีบัตรก่อนก็ได้
ปฏิบัติก่อนก็ได้ เออนั่นแหละไปคือทุกอย่าง GTA คือเกมรอง
ตีเลยนะพี่คิวเข้ามาแล้ว
อ๋อ ได้ครับพี่ เอ้ยลืมขอมันว่ะลืมขอไปว่ะเดี๋ยวกูผมขอมันเรื่องเดียว ไปกูขอมึงอีกเรื่องได้ปะ
เรื่องอะไรลุง
เปลี่ยนนามสกุล
ผมใช้ อะไรไม่รู้อะเจพาวมั้ง
เปลี่ยนได้ปะ ไป
มีของไหมเนี่ยลง
เรียบร้อยแล้วผมจัดการแล้ว
ไม่เปลี่ยนลุง
มาลงเลยด่วนๆเลย
ลงเลยคืออะไร
หมายถึงไปเลย
ไปสภานะ
ใช่
เอาไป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  ทำไมไม่เปลี่ยนอ่ะ เจ
ใช้อันนี้แหละ
เจพามันเฟี้ยวอะไรขนาดนั้นวะ
แล้วผมใช้ลีด
เอามึงใช้ลีด
ใช้ทำไมเจพาว
อ่ะ
ตัดสภาพ
ทำไมอ่ะโดนชนเข้าลาวีเหรอครับอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
อย่าครับอย่า
ผมเห็นอะไรคนขาดอะไร
คนขาดที่อะไรล่ะไม่เอ้ามึงน้องกูหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงมาเวยากไม่วะ
กูถามแค่นี้
จูไปสลับกับบอสที่แลนแดง
มาเวยาก มาเวยากอีกแล้วไงใช่น้องหรือเปล่า
อืม
ไม่ก็ถามกันแค่นี้แหละก็ดูแลกันมาก็ไอ้เหี้ยก็ไม่รู้ว่ะ
นี่ไง คำพูดสร้างความหนักใจอีกแล้วไงประโยคนี้ ตอบไม่ก็อกตัญญูอีกดูทรง
อย่าอย่า แต่อันเนี้ยถ้าสมมุติมึงเข้านามสกุลเนี้ยมึงสามารถลาได้ไม่มีใครว่านะ
เอาดี
น่าภูมิใจเนาะน่าภูมิใจแล้วเนี่ย
เออ มันลาได้ไม่มีใครว่านะเว้ย
ไร้สาระ
อ้าวจู อะไรน้อง ก็มันลาได้จริง
อยู่ที่ผลงานดีกว่า
ๆครับรู้ไงผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่แล้วก็ผลงานก็ผลงานแต่แบบ
มามาบอสมาบอสบอส
มันลาได้อยู่แล้ว
แก่แล้วฟ่งอ่ะ
ถูกปะล่ะ เนี่ยในรถก็เนี่ยรีแค่คนเดียวลาวีทั้งสองคนอะไปเอามึงคิดเอาเอง
ๆอ๋อไม่ก็เนี่ยผมกับพี่อโลเนี่ยเป็นสองสอง
อ่าโอเค คนเรามันก็ลืมกันนะเนาะ
นั่นไงว่าแล้ว
นะไม่เอาเข้าทันนะตอนนี้ลุง
อะไรนะ
ไม่เอาเข้าทันนะตอนเนี้ย
อ้าวบอส ไม่ไปที่นู่นเหรอ
ก่อนเลข61ลงไปใส่เกาะมาก่อนแล้วก็ถอดเกาะ เพราะว่ากลับมาใส่ไม่ทัน
อ๋อโล 61เดี๋ยวผมไปช่วยดู 61 14 44
เอาลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ61 44
ก่อนเรื่องอะไรนะลุง
61
60
เลข14ด่วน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  ไปเร็ว
มีคนมาบ้าบอสเมื่อกี้
เร็วไป
ไอ้นั่นนะผมถอดเกาะ
ฟอกชอบผมยาวแหละเออสงสัย ไปลาบอยอีกหาพูด อ่ะถูกแล้วลาวีนอนชิวๆขึ้นแท่นถ่ายรูป นั่นนะครับ ในเมื่อมีคนรันให้ถูกไหมล่ะ จำฟองไม่ได้ เออมันใส่แบบนั้นจำไม่ได้หรอก
ว่องไวเลยนะบอกสภาต้องไวนะอันเนี้ย
ภายใน1 นาทีอ่ะเราต้องเข้าเลย
จะทันหรือเปล่า
บิ๊กแมท 5M 20 วินต่อยเดิมพันไหม ลาวีลีด สภาพ อยู่ ชิวๆอะดิ สบายอยู่แล้ว
เฮียเอาไป2.2 ล้านก่อนไหมมันจะได้กลม
ๆได้มาดิ
เราก็อยู่สภาเลย
โอ้ คุณปู่คะ
ทันปะ
น่าจะ
เปล่าเลย
โอเคครับคนไหนยืนยันนะกระหล่ำเหรอ
ใช่ครับใช่ ลุงเข้าไปก่อนก็ได้
โอเคครับพี่
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวเอาแล้วก็เอาคนเข้าด้วยครับ
คนไหนคะ
ปู่
กูลุ้นว่ะ
ปู่ก็
เรียกรอนเถอะเรียกขอร้อง
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมไอ้รอนมันมีสักนามอะไรอีกวะเนี่ย
เจอครับ
ลุ้นว่ะลุ้นพี่คิว รอกลับมานะว่าพี่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยวอัปเดตทะเบียนแก๊งให้นะครับ
ได้ครับรู้แล้ว
เจอกันพี่ชาย
เจอกันพี่ชาย
รีบกลับมารีบกลับมา ไปเข้า airdrop ลูกสาม พี่บอกไปท่านบอกว่า บอสบอกท่านบอสบอกมันบอกว่าลูกสามอ่ะ บอกเลยฮะ
บอกแล้ว
โถ active แทบตายสุดท้ายโล่งโจ้ง โอ้จบ
พี่ต้องไปดูเพราะว่าตอนนั้นให้ใคร
ต้อนรับคนใหม่
ตี ไปนี่แหละตอนนั้นที่แม่ไม่อยู่อ่ะ
ครับ ไปลี
เอาตู้ฉันอะ
ตระกูลพี่อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครอ่ะ
พี่ชายครับพี่ชายเราพี่ชายเราชื่อไปลีดเป็นพี่เรา
นี่เป็นพี่คนโตต้นตระกูลครับ ต้นตระกูล
งั้นเราเรียกพี่ไปฝากหนูฝากตัวด้วยนะครับพี่ไป
สวัสดีครับน้องชายพี่
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่เมฆอ่ะ
หนูฝากตัวด้วยครับ
เยสฟอร์ดลีดเยสฟอร์ด
เยสฟอร์ดเลนเอาบ้างวะ
เฮียลีดลีดลันจัดลีดลันจัดลีดลันจัด
เหมือนมันรู้ดี
เยอะจัง
เออมันรู้จัดเลยอ่ะ
ไอ้เฮียนี่ดูมานะนี่ทรงดูนะนี่
ไปฟาร์มรอบเมืองอยู่
ลุงโฟเขาอยู่คนเดียวอะ
ใช่ครับพี่
เธอ
เขาอยู่คนเดียวอ่ะลุงโชว์ skill
คนไหนครับ
เราเอาคนเข้าแก๊งโดย
ซ้ายขวาครับ
ไปแนะนำให้รู้จักใครเป็นใครเลยเหรอ
ใช่
ฝั่งเขาอะนั่นน่ะมาคนเดียว
รีบ airdrop ไงพี่รีบ airdrop
ฝั่งไหน
ไม่มี airdrop
เข้าแก๊งภายใน2 นาทีอ่ะ
มันไม่มีคนมันไม่มีฮิโรชิมาแล้วเราเก็บฟรีเลยเราก็แนะนำไปเลยเนี่ยแนะนำ
เออเนี่ยไปยืนแนะนำตัวไป
ไม่เดี๋ยวมาแนะนำดีๆก็ได้เดี๋ยวค่อยแนะนำเดี๋ยวค่อยแนะนำ airdrop เสร็จ
เพื่อนไล่แทงพี่ไม่ยังไม่เปลี่ยน
airdrop เสร็จก็ได้
ไอชุดเนี้ย
ไม่รอตกปลาเสร็จก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ไม่ได้เข้าเมือง
แต่เราต้องไปรอแข่งกันนะพี่
ไปมานี่มานี่มาตรงกลางมาตรงกลางมาเออเราไปแข่งด้วย
เราไปแข่งด้วยพี่
อุ้ยล้ำจัดล้ำจัดล้ำจัดเวอร์น่ะ
อ่า
มันรวม
มันขาดไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ค่ะเออพี่
ต้องลง
แทนพี่หม่องไงแทนพี่หม่อง
หลับเหมือนเดิมนะ
ใช่ใช่
ก่อนนี่เดี๋ยวรอครับรอ
ไหนไปอยู่ไหน
เดี๋ยวเตรียม
แนะนำตัวเลยครับ
อยู่นี่ครับ
อย่าลืมปลุกพี่ซัมเมอร์นะ
สวัสดีครับ ชื่อไปลีดครับ อายุ21ครับผม
ชื่อ OC ชื่ออะไรครับ
ชื่อ OC ชื่อวีครับ แต่ส่วนมากเพื่อนจะเรียกว่าหลุยกัน
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
อายุ21ครับ
เออเมื่อกี้เพิ่งบอก
พี่เมฆเรียกเขาว่าอะไรนะพี่เมฆ
พี่ไป
โอเคโอเค
อ๋อ
ข้างหลังคนผมขาวเรียกลุงนะต้องเรียกลุงไม้เอกกับเหมือนกับลุงโฟกสองคนนะในแก๊ง
เฮ้ยอย่าเรียกผมลุงอย่าเรียกผมลุง
เคย เขาที่อีกเมืองหนึ่งเขาแก่อยู่ลุงโฟกเคยบอกไว้ ผมจำได้
ลุงโฟกลุงไม่บอกอย่างนั้นเหรอ
ไม่บอกว่าเป็นพี่ใหญ่เป็นพี่ใหญ่ลอง
ไม่งั้นก็ไม่หรืออีกเรียกนี่ก็เรียกว่าหนูไม่เอกเขาชอบเรียกกัน
มีใครยังไม่มี whitelist ไอ้นี่ปะ Star Community อ่ะ
นน
ไม่มี
สตาร์คอมโมใคร
ไป
ไม่มีตังเติม
เอามาด้วยนะ
โอ้
ตอนฟรีก็ไม่ไปเอานะพี่
ไอ้ที่เขาซ้อมตีรถชนกันเหรอ
ใช่ซ้อม story
ซ้อม
story ซ้อมรถชนกัน
คนหนุกอะพี่
ไหนคนไหน
เหลือใครยังไม่รู้นั่น
พี่ไปผมเป็นน้องป.2 ครับ
อยู่กับไอมาตั้งแต่ตอนเคทาวอ่ะ
ฮะ
ใช่
จริงไหมเนี่ย
จริง
หลานลุงโฟกอ่ะใช่ใช่
อยู่มาของ
มาฟาร์มเคเค
ไม่ได้อยู่แก๊งมาฟาร์ม
เคเคดันอาวุธอยู่ประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็โดนลากมานี่เลย
สงสารเขาเนาะ
แล้วอันนี้มาแทนใครนะอยู่บ้านใครอ่ะอยู่บ้านใคร
อยู่บ้านผมครับบ้านผม
อยู่บ้านมาแทนพี่คิว
มาแทนพี่คิว
จำกลุ่มตัวเองไว้ด้วยนะจำกลุ่มตัวเองไว้ด้วยไหนจับกลุ่มดิ
มา จับกลุ่มรีมัสอยู่ไหนวะ
แป๊บหนึ่งทำไมแก๊งเรามีผมสีขาวเยอะจังเนี่ยลืมอะไรป่ะน่ะ
งอกไง
มันก็สีเดิมมันเราเพิ่งสังเกต
ผมมันเริ่มซ้ำๆกันแล้วนะสีผม
ไม่มันก็สีเดิมเราเพิ่งสังเกตหรือเปล่า
นี่ไง
แต่เมื่อก่อนไม่ค่อยซ้ำขนาดนี้
90ไม่ซ้ำใครเด่นด้วยนึกว่าฮิโรชิ
ต้องเปลี่ยนเฉด
เออ เรียวผมขาวไม่ติดฟ้าแล้วนะเดี๋ยวนะ
อันนั้นอันนี้คือ
ไม่มันเป็นสี
ของไปลีดนะครับ
คนละสี
ของไปลีด
แต่ละคนอ่ะ
ก็ดูไอ้ถุงยังเป็นสีเขียวอ่อนเลย
ปั๊บ
แต่ของสลิปเขียวอ่อนมากไงของเขียวอ่อน
เหรอ
เฉย
สภา